แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการเราชนะว่ารอบ 2 นี้โอนเงินวันไหนเช็คได้ในคลิปนี้นะคะ กลุ่มไหนได้ 2,000 บาทนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก 18p.com ก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะครม.เพิ่มเงินเข้าโครงการเราชนะให้ผู้มีสิทธิ์ในโครงการ 32.6 ล้านคน รับ 2,000 บาท โดยมีมติขยายระยะเวลาโครงการออกไปจนถึง 30 มิถุนายน 64 นะคะ โดยโครงการเราชนะจะโอนเงินเข้าผ่านช่องทางเดิมที่ท่านเคยรับ เช่น ท่านเคยได้รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์โครงการเราชนะผ่านแอปเป๋าตัง งวดใหม่นี้ท่านก็จะสามารถกดใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมนะคะไทม์ไลน์เราชนะโอนเงินวันไหนกลุ่มที่ 1 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ งวดที่ 1 รับ 1,000 บาทวันที่ 21 พฤษภาคม งวดที่ 2 จำนวน 1,000 บาทวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง รับงวดที่ 1 1,000 บาทวันที่ 20 พฤษภาคม รับงวดที่ 2 1,000 บาทวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ กลุ่มที่ 3 เราชนะกลุ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน งวดที่ 1 รับ 1,000 บาทวันที่ 21 พฤษภาคม งวดที่ 2 1,000 บาทวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ โครงการม.33 เรารักกัน กลุ่มที่ 1 ใช้ผ่านแอปเป๋าตังงวดที่ 1 วันที่ 21 พฤษภาคม งวดที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคม กลุ่มใช้สิทธิ์ม.33 เรารักกันผ่านบัตรประชาชนนะคะ งวดที่ 1 รับวันที่ 21 พฤษภาคม งวดที่ 2 รับวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ อัปเดตล่าสุดโครงการเราชนะโอนเงินเข้าวันไหนกลุ่มไหนได้วันไหนนะคะ